สวัสดีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการวิเคราะห์อุปลักษณ์มโนทัศน์ของมโนทัศน์อวัยวะเพศชายในภาษาไทยครับ ผมชื่อ Kritchapat Boonyapirat นะครับ สำหรับในส่วนแรกก็จะเป็นที่มาและความสำคัญนะครับ โดยตัวผมเองเนี่ยได้สังเกตเห็นถึงการใช้ภาษาในรูปแบบของการใช้อุปลักษณ์เพื่อกล่าวถึงอวัยวะเพศชายนะครับ เช่นในข้อความนี้นะครับ ผู้ส่งสารเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะกล่าวถึงกล้วยที่เป็นกล้วยจริงๆนะครับ แต่ต้องการจะกล่าวถึงอวัยวะเพศชาย แต่จะเป็นการใช้ภาษาในรูปแบบของการใช้อุปลักษณ์นะครับ แล้วผมเนี่ยก็คิดว่าการที่มีการใช้ภาษาในรูปแบบนี้เนี่ยครับ น่าจะมาจากการที่ คนในสังคมไทยเนี่ยมองว่าเรื่องเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดถึงนะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่ของผู้ใหญ่เลยครับ เห็นได้จากว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ที่สื่อสารในครอบครัวจะเป็นการตักเตือนไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ แล้วก็นักเรียนนะครับ มักเลือกที่จะศึกษาเรื่องเพศศึกษาเนี่ยด้วยตนเองมากกว่าที่จะถามพ่อแม่นะครับ เมื่อผู้ใหญ่มีมุมมองเหล่านี้นะครับ เขาก็จะถ่ายทอดมุมมองเหล่านี้ต่อเด็ก เนื่องจากว่าตัวแทนการขัดเกลาทางสังคมที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือผู้ปกครอง พวกเขาเนี่ยก็จะถ่ายทอดมุมมองเหล่านี้ผ่านกระบวนการขัดเกลาทางสังคมให้แก่เด็กนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ไอ้ภาษาที่แสดงถึงมุมมองเหล่านี้เนี่ยก็มีเรื่องของการใช้คำรื่นหู หรือว่าการใช้อุปลักษณ์ของกลุ่มโครงสร้างด้วยนะครับ แต่ว่า งานวิจัยนี้เนี่ยผมก็จะใช้แนวคิด อุปลักษณ์ของกลุ่มภาษาศาสตร์ปริชานนะครับ ก็คืออุปลักษณ์มโนทัศน์นะครับ เลคอฟแอนด์จอห์นสันเนี่ยก็ได้อธิบายเกี่ยวกับ สิ่งนี้ไว้ว่า <coughs> ระบบความคิดของมนุษย์เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของการเปรียบเทียบนะครับ การใช้ภาษาก็จะเป็นหลักฐานที่สำคัญนะครับ ที่จะทำให้เราตระหนักถึงระบบความคิดของมนุษย์ได้ ผู้ใช้ภาษาก็จะใช้ภาษาในรูปแบบนี้อย่างไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าใจความหมายของมโนทัศน์หนึ่งด้วยความหมายของอีกมโนทัศน์หนึ่งได้ครับ โดยการวิเคราะห์อุปลักษณ์มโนทัศน์นะครับ ก็จะประกอบด้วยคำสำคัญดังนี้ครับ มโนทัศน์ ถ้อยคำอุปลักษณ์ วงมโนทัศน์ปลายทาง วงมโนทัศน์ต้นทาง แล้วก็การถ่ายโยงความนะครับ วงมโนทัศน์เนี่ยก็คือสิ่งที่ถูกเปรียบครับ ถ้อยคำอุปลักษณ์ก็คือแบบเปรียบ วงมโนทัศน์ปลายทางก็คือวงมโนทัศน์ของสิ่งที่ถูกเปรียบ วงมโนทัศน์ต้นทางก็คือวงมโนทัศน์ของแบบเปรียบ แล้วก็สุดท้ายนะครับ การถ่ายโยงก็คือจะเป็นการถ่ายโยงจากวงมโนทัศน์ต้นทางไปยังวงมโนทัศน์ปลายทางนะครับ การถ่ายโยงในลักษณะนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้ใช้ภาษาเนี่ยสามารถเข้าใจถ้อยคำอุปลักษณ์ได้ โดยที่ไม่ต้องมีมโนทัศน์ประกอบอยู่ในข้อความเลยก็ได้นะครับ สำหรับงานวิจัยที่ทำเกี่ยวกับอุปลักษณ์มโนทัศน์นะครับ ก็จะมีการศึกษาประมาณ สาม แนวทาง ก็คือแนวทางแรก เพื่อหาถ้อยคำอุปลักษณ์จากมโนทัศน์ที่ต้องการศึกษานะครับ เช่น มโนทัศน์โรคมะเร็งนะครับ ในอุปลักษณ์มโนทัศน์เรื่องโรคมะเร็งเป็นภัยวิบัตินะครับ แบบที่สองก็คือเพื่อหามโนทัศน์จากถ้อยคำอุปลักษณ์ที่ต้องการศึกษานะครับ เช่น ถ้อยคำอุปลักษณ์ความเจ็บป่วยนะครับ ในอุปลักษณ์มโนทัศน์เรื่องการขาดธรรมะของจิตคือความเจ็บป่วยครับ แล้วก็ในแนวทางสุดท้ายนะครับ คือเพื่อเปรียบเทียบอุปลักษณ์มโนทัศน์ของมโนทัศน์ใดมโนทัศน์หนึ่งระหว่างภาษาสองภาษานะครับ เช่นการเปรียบเทียบมโนทัศน์ใจในภาษาจีนกับภาษาไทยนะครับ เช่นในอุปลักษณ์มโนทัศน์ว่าใจเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ จากสถานการณ์ภาษานะครับ แล้วก็จากงานวิจัยก่อนหน้าเนี่ยผู้วิจัยก็พบว่ายังไม่มีการศึกษาใดที่ศึกษามโนทัศน์อวัยวะเพศชาย ผู้ศึกผู้วิจัยตัวผมเองนะครับ ก็ต้องการศึกษาการใช้อุปลักษณ์จากประโยคข้อความหรือถ้อยคำที่กล่าวถึงอวัยวะเพศชายนะครับ สำหรับส่วนต่อมาก็คือวัตถุประสงค์นะครับ ก็คือจะมีสองข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือเพื่อวิเคราะห์อุปลักษณ์มโนทัศน์ของมโนทัศน์อวัยวะเพศชายในภาษาไทยนะครับ ข้อที่สองก็คือเพื่อสะท้อนมุมมองของผู้ใช้ภาษาไทยที่มีต่ออวัยวะเพศชายครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็มีสองข้อเช่นเดียวกันครับ ก็คือข้อแรกทำให้เข้าใจการใช้อุปลักษณ์เพื่อกล่าวถึงอวัยวะเพศชายของผู้ใช้ภาษาไทยมากขึ้น ข้อที่สองนะครับทำให้ตระหนักถึงมุมมองของผู้ใช้ภาษาไทยที่มีต่ออวัยวะเพศชายมากขึ้นครับ สำหรับวิธีการดำเนินการวิจัยนะครับ สำหรับกลุ่มตัวอย่างเนี่ยผมก็จะใช้เป็นกลุ่มตัวอย่างก็คือข้อความจำนวน สี่สิบ ข้อความจากสื่อสังคม Twitter นะครับ โดยจะรวบรวมข้อมูล ด้วยการสังเกตแล้วก็รวบรวมนะครับ จากผู้ใช้งาน Twitter ที่มีจำนวนผู้ติดตามอย่างน้อย สามพัน ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็จะวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยด้วยแนวคิดเรื่องอุปลักษณ์มโนทัศน์ครับ สำหรับผลการศึกษานะครับ <coughs> จากการศึกษาข้อความต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้แนวคิดเรื่องอุปลักษณ์มโนทัศน์เนี่ยก็พบว่า อวัยวะเพศชายเนี่ยมีด้วยกันสี่อุปลักษณ์มโนทัศน์นะครับ ก็คืออันแรก อวัยวะเพศชายเป็นมนุษย์ครับ อันที่สองก็คืออวัยวะเพศชายเป็นสัตว์ครับ อันที่สามก็คืออวัยวะเพศชายเป็นสิ่งของครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับ อวัยวะเพศชายเป็นอาหารครับ สำหรับอุปอุปลักษณ์มโนทัศน์แรกนะครับ อวัยวะเพศชายเป็นมนุษย์เนี่ยตัวอย่างของข้อความก็เช่น เห็นหัวกันบ้าง หลับอยู่ห้ามปลุก เคารพธงชาติ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะสามารถแสดงการถ่ายโยงความ ได้ดังที่เห็นในสไลด์นี้เลยนะครับ สำหรับอุปลักษณ์มโนทัศน์ที่สองนะครับก็คืออวัยวะเพศชายเป็นสัตว์ ในอุปลักษณ์มโนทัศน์นี้นะครับก็จะมีสามอุปลักษณ์มโนทัศน์ย่อยนะครับอันแรกก็คืออวัยวะเพศชายเป็นงูครับเช่น รีดพิษงูอีกตัวระวังงูฉกอะไรแบบนี้นะครับก็จะสามารถแสดงการถ่ายโยงได้ดังที่เห็นในสไลด์นี้เลยครับ ต่อมาก็จะเป็นอวัยวะเพศชายเป็นช้างนะครับตัวอย่างของข้อความก็เช่นช้างน้อยงวงพี่กวินกับงวงช้างอะไรใหญ่กว่ากันคะ หรือว่าอยากให้ช้างพ่นน้ำอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับการถ่ายโยงก็ดังที่เห็นในสไลด์นี้เลยครับ อันสุดท้ายของอวัยวะเพศชายเป็นสัตว์นะครับก็คืออวัยวะเพศชายเป็นหนอน ตัวอย่างของข้อความนะครับเช่นหนอนที่ไม่ตื่นตอนเช้าปลุกน้องให้หน่อยครับแค่คิดน้องก็ตื่นแล้ว ก็จากพวกนี้นะครับก็จะสามารถแสดงการถ่ายโยงได้ดังในสไลด์เลยครับ สำหรับอุปลักษณ์มโนทัศน์ถัดมานะครับก็คือจะเป็นอวัยวะเพศชายเป็นสิ่งของ ในอุปลักษณ์มโนทัศน์นี้นะครับก็จะมีสองอุปลักษณ์มโนทัศน์ย่อยนะครับอันแรกก็คืออวัยวะเพศชายเป็นเข็มฉีดยานะครับ ตัวอย่างของข้อความก็เช่นไหนใครอยากโดนฉีดยาบ้าง อะไรประมาณนี้ครับซึ่งจะสามารถ <coughs> แสดงการถ่ายโยงได้ดังในสไลด์เลยครับ อันถัดมานะครับก็คืออวัยวะเพศชายเป็นว่าว ตัวอย่างเช่น ชักว่าววนไปเช้าๆแบบนี้ตื่นมาว่าวกันดีกว่าครับ ซึ่งก็จะสามารถแสดงการถ่ายโยงได้ดังในสไลด์เหมือนกันนะครับ สำหรับอุปลักษณ์มโนทัศน์สุดท้ายนะครับก็คืออวัยวะเพศชายเป็นอาหาร ตัวอย่างของข้อความนะครับก็เช่น พอดีคำ กาแฟพร้อมไส้กรอกไข่สองฟองพอไหมหรือต้องราดนมข้น อันนี้นะครับก็จะสามารถแสดงการถ่ายโยงความได้ดังในสไลด์เลยครับ โอเคครับส่วนถัดมาก็จะเป็นคำถามก่อนนะครับว่า ทุกคนเนี่ยคิดว่าจาก อุปลักษณ์มโนทัศน์เหล่านี้นะครับมันต่างหรือว่าเหมือนกับอุปลักษณ์มโนทัศน์ของเรื่องมะเร็งแล้วก็เรื่องเอ่อความเจ็บป่วยที่ได้กล่าวไปในที่มาและความสำคัญนะครับโดย <coughs> ผมเนี่ย ก็คิดว่า ไอ้สองอย่างนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับก็คือในสำหรับของอวัยวะเพศชายเนี่ยอุปลักษณ์มโนทัศน์ต่างๆเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าผู้ใช้ภาษาไทยเนี่ยไม่ได้มองว่าอวัยวะเพศชายนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่จะมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดถึงเฉยๆครับเพราะว่าไอ้จากความหมายต่างๆที่นำมาใช้เพื่อกล่าวถึงเนี่ยครับ มันไม่ได้มีอันไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยแต่มักจะเป็นสิ่งที่สามารถกล่าวถึงได้ในชีวิตประจำวันนะครับเมื่อมันเป็นสิ่งที่สามารถกล่าวถึงได้ในชีวิตประจำวัน เอามาใช้เนี่ยก็ทำให้เหมือนกับว่าสะท้อนให้เห็นว่า ต้องการที่จะทำให้อวัยวะเพศชายเนี่ยมันสามารถกล่าวถึงได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ ในส่วนของโรคมะเร็งหรือว่าที่ใช้ความเจ็บป่วยเนี่ยครับ เช่นในโรคมะเร็งเป็นภัยวิบัติ แล้วก็ การขาดธรรมะของจิตคือความเจ็บป่วยเนี่ยครับมาสะท้อนให้เห็นว่า ผู้ใช้ภาษาไทยเนี่ยมองเรื่องต่างๆพวกนี้ครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับของอวัยวะเพศชายครับ ส่วนสุดท้ายของการอภิปรายผลนะครับ ก็คือ การเก็บข้อมูลของผมเนี่ยจะเป็นการเก็บจาก Twitter นะครับ ซึ่งมันอาจจะมีปัจจัยด้านการใช้ภาษาในบริบทต่างๆ ก็คือจะเป็นการใช้ภาษาในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าจะเป็นปัจจัยด้านเพศ เนื่องจากว่าผู้ใช้งานส่วนใหญ่นะครับ ก็อาจจะเป็นเพศ ที่เป็น แอล จี บี ที คิว หรือว่าอาจจะไม่ได้มีเพศที่หลากหลาย ซึ่งครอบคลุมนะครับ ซึ่งอาจทำให้ผลการวิจัยเนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุมผู้ใช้ภาษาไทยทั้งหมดนะครับ แต่ทั้งนี้ตัวผมเองเนี่ยก็ต้องการจะทำให้มันครอบคลุมมากขึ้น ก็เลยจะเลือกเฉพาะข้อความจากผู้ใช้งานที่มีจำนวนผู้ติดตามนะครับ อย่างน้อยสามพันผู้ติดตามเท่านั้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็จบการนำเสนอเรียบร้อยแล้วครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ